ตัวนี้ก็งาม ใจเย็นปาร์ตี้บ่ต้องฟ้าวหรอกค่อยๆเลือก
อัน
หืม
นี่
ใช่ตัวใด
ตัวใด หนอง
สรุปแล้วปาร์ตี้ซื้อไปเล่นเองหรือซื้อไปให้ไผ
สิบ
<laughs> ปุ่นอันนั้นบ่มักบ่นั้นอีหยังนะ เบิ่งเบิ่ง เออตัวนั้นอีหยังนะ
โอ้โหเห็นบ่เป็น
อืม เออตัวนั้นเป็ดน้ำเวลาเฮากดกินน้ำใส่น้ำส้มน้ำโค้กน้ำหยังเฮาก็ใส่ได้เบิดเด้ เฮาใส่ปึ้มเฮาเวลาเฮาอยากกินมันก็มีแก้วน้อยๆเห็นบ่
หนอนแห้ง
ฮะ
หนอนแห้ง
เออ อ่าตัวนี้ก็เป็ดเป็ดน้อย มันก็น่าฮักดีได้ล่ะ อ่า
เดี๋ยวไปเอาไปอันนี้สะสมไว้
อืม เป็ดน้อยเวลาโอ้ยคันของขวัญปีจับฉลากนะโอ้เป็นตาใส่ไปแห้งว่ะ อืม
มันเป็นสวนจับฉลาก
อืม แต่ว่าฉลากคู่กับคันยังคอสเขาก็ให้ร้อยหนึ่งเลยเนาะ ให้เป็นของฝากของหยังหมู่พวกจังซี้
นั่นแหละ